พลอยชิดจันทร์จัดวันเกิดให้ลูกสาวคนสวย น้องชิลลี่ในธีมเจ้าหญิงอายุครบ สิบ ขวบ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นสำหรับครอบครัวของดาราสาวชื่อดังพลอยชิดจันทร์และสามีนักธุรกิจเคนฮง ที่ทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวด้วยกันและมีทายาทถึง สี่ คน ลูกชายคนโตชื่อว่าน้องชิโน่ ลูกสาวคนที่สองชื่อว่าน้องชินดี้ ลูกชายคนที่สามชื่อว่าน้องชีต้า และลูกสาวคนสุดท้องชื่อว่าน้องชีดิน โดยทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่คนสวยพลอยชิดจันทร์ก็คอยอัปเดตโมเมนต์น่ารักน่ารักต่างๆของลูกๆทั้ง สี่ คนอยู่เสมอ ซึ่งเด็กๆก็เริ่มโตขึ้นทันกันหมดแล้วแถมยังมีหน้าตาสวยหล่อไม่เบาเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลอยชิดจันทร์ก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวน้องชิลลี่ที่อายุครบ สิบ ขวบเต็ม ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนานของคนในครอบครัวและเป็นเพื่อนของลูกๆ โดยคุณแม่พลอยชิดจันทร์ก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์บรรยากาศภายในงาน ในธีมเจ้าหญิง ที่จัดเต็มเพื่อลูกสาวสุดที่รัก หลังจากที่ภาพได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมกันอย่างมาก ว่าน้องชิลลี่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยหวานเหมือนคุณแม่มาเต็มๆ